คาถาสาริกาลิ้นทองหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า คาถาสาริกาลิ้นทองของหลวงปู่ศุข เป็นคาถาเมตตามหานิยมด้านวาจา ทำให้พูดจาน่าเชื่อถือมีเสน่ห์ คนฟังเกิดความรักใคร่เมตตาและคล้อยตาม เหมาะมากสำหรับนักพูด นักขายครีเอเตอร์ ผู้นำและผู้ที่ต้องการเจรจาให้สำเร็จ วิธีสวด ตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาคานี้ เมื่อท่องถึงคำว่า มิ ให้แตะที่ลิ้นทุกครั้ง เพื่อเสริมพลังวาจาศักดิ์สิทธิ์ คาถาสาริกาลิ้นทอง พุทธาอนาวมริยาสุสังคเยมิ พุทธาอิริมริยาสุสังคเยมิ พุทธาอิรปโยเคมคุณนปักเคสเมมิ อุณาโลมาปันนวิชัยเต สวดเป็นประจำจะช่วยให้คำพูดมีพลังดึงดูด เจรจาสำเร็จขายของง่าย งานก้าวหน้าคนรักคนเมตตา ขอกราบอนุโมทนาบุญ ธรรมะมีสติสบายใจพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สาธุสาธุสาธุ